สวัสดีค่ะ ไม่ได้มาเมาท์มอยกันหลายวันเลย ติดภารกิจค่ะ วันนั้นนัดว่าจะมาเมาท์มอยกัน เย็นวันศุกร์ ติดภารกิจศุกร์เสาร์อาทิตย์ นี่วันจันทร์เพิ่งมีเวลาได้มานั่งเมาท์มอยกันนะคะ สวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านนะคะ ขอโทษด้วยที่ผิดนัดวันนั้น ไม่ได้มาเมาท์มอยเรื่องสถานการณ์บ้านเมืองให้ฟังเรื่องจิปาถะเรื่องอะไรอีกมากมาย วันนี้ไม่มีภารกิจว่าง เจียดภารกิจ เจียด เจียดเวลามาเพื่อที่จะมาเมาท์มอยกันค่ะ วันนี้เราอ่านยอดผู้ติดเชื้อโควิด เพิ่มขึ้นเยอะค่ะ เพิ่มขึ้นเยอะมาก น่าใจหายผู้เสียชีวิต สามสิบเอ็ด คนเลยนะคะวันนี้ ถือว่าเยอะมาก เสียชีวิตวันเดียว สามสิบเอ็ด ราย แล้วยอดผู้ติดเชื้อก็วันนี้วันเดียวก็คือเพิ่มขึ้น สองพันสี่สิบเอ็ด คน เพิ่มจากเมื่อวาน แต่ผู้เสียชีวิตเยอะมากนะคะ ตั้ง สามสิบเอ็ด ราย วันเดียว ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ไปไหนมาไหนใส่แมส ล้างมือแอลกอฮอล์ เรานี่ล้างจนมือขี้ไคลไหลแล้วค่ะ ล้างมือแอลกอฮอล์ ดูแลสุขภาพให้แข็งแรงค่ะ เพื่อที่จะมีภูมิต้านทานต่อต้านกับเชื้อโควิด ถึงเราติดเราก็มีโอกาสรอดค่ะ แต่ก็เป็นห่วงเด็กๆ เป็นห่วงผู้สูงอายุ คนที่มีโรคประจำตัว ดูแลพวกท่านให้ดีนะคะ คนแก่ๆในบ้าน ส่วนมากคนแก่ๆจะมีโรคประจำตัว เหมือนท่านไม่ได้ไปไหนหรอก ท่านอยู่บ้าน แต่เราอะออกไปข้างนอกไปไหนมาไหนเข้าบ้าน พยายามดูแลตัวเองให้ดีค่ะ เพื่อคนที่เรารักที่อยู่บ้านกับเรา พ่อแม่พี่น้องลูกหลานพี่ป้าน้าอา เพราะว่ายอดติดเชื้อเพิ่มขึ้นเยอะมาก อย่าลืมดูแลสุขภาพกันนะคะ ไม่ได้มาเมาท์มอยกัน สามวัน คิดถึงแทบแย่ ไม่ว่างเลยค่ะ ติดภารกิจ กักตัวเสร็จ วันที่สามสิบ วันที่หนึ่ง ก็ออกจากบ้าน ไปทำธุระกรรมต่างๆ ทำธุระอะไรตัวเองให้เสร็จ เพราะว่าไม่ได้ไปไหนเลย สิบห้าวัน กักตัวเอง สิบห้าวัน พอออกจากบ้านก็คือไปทำภารกิจทำธุระอะไรให้เสร็จทุกอย่าง สองสามวัน ก็เลยไม่ได้มาเมาส์มอยค่ะ วันนี้ แต่ออกไปไหนมาไหนก็อย่าลืมใส่แมสนะคะ อย่าลืมเด็ดขาดใส่แมส ล้างมือ เวลาเข้ามาบ้านก็ล้างมือให้สะอาดก่อนที่จะไปสัมผัสสิ่งของในบ้าน เพื่อคนที่เรารักที่เขารอเราอยู่บ้าน คุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณตาคุณยาย คุณหลานคุณลูก อ้าว สวัสดีค่ะคุณเนว คุณเนวนี่รอชมเราทุกวันเลย ชอบเราเมาส์มอยละสิ สวัสดีค่ะ สถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้ก็คือ work at home ค่ะ ส่วนมากก็ทำงานอยู่ที่บ้าน ถ้าคน <coughs> โทษค่ะ ถ้าคนไหนหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ต้องออกไปทำงานนอกบ้านก็ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ ใส่แมสล้างมือ พกเจลแอลกอฮอล์ติดตัวไว้เลยค่ะ ติดกระเป๋าไว้เลย ดีค่ะ เราล้างจนมือเป็นขี้ไคล วันนี้เราจะเมาท์มอยเรื่องอะไรกันดี เหตุบ้านการเมือง เหตุบ้านการเมืองก็มีเนี่ยแหละค่ะ เรื่องโควิดนี่แหละ ที่เป็นกระแสกันอยู่ตอนนี้ที่ <sighs> ถ้ามันโควิด ถ้ามันมีตัวตนเหมือนมดเหมือนแมลงสาบนี่ เราเห็นเนี่ย จับฉีด เอาไบคอนฉีดให้ตายให้หมดเลยค่ะ แต่นี่เรามองไม่เห็น อยู่แบบหลบๆซ่อนๆค่ะ ตอนนี้ หลบๆซ่อนๆโควิด เพราะมันมองเห็นเราแต่เรามองไม่เห็นมัน สิ่งที่ป้องกันได้ก็คือใส่แมส ล้างมือ อยู่แต่บ้าน เขตชุมชนที่สาธารณะที่คนแออัด พยายามหลีกเลี่ยงให้ได้เยอะที่สุด แม้แต่ของเซเว่นที่เราจำเป็นต้องซื้อบางอย่าง เรายังไม่ไปเลยค่ะ เรา เดลิเวอรี่ เลย ให้เขามาส่ง เสี่ยงค่ะ แต่ที่สำคัญคือต้องดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนะคะ นี่เมื่อคืน ธรรมดาเขาล็อกดาวน์สี่ทุ่มไหมอ่ะ สี่ทุ่มห้าทุ่ม สี่ทุ่มห้าทุ่มนี่เงียบมากเลย ถ้าใครไม่รีบเข้าบ้านสี่ทุ่มห้าทุ่มตำรวจที่นี่ก็จะขับรถตามถนน แล้วก็ตักเตือนให้เข้าบ้านทันที ระบบเคร่งครัดดีมาก แต่ขออย่างเดียวโควิดอย่าระบาดอีกนะคะ อย่าระบาดมากกว่านี้ แล้วก็อย่าพากันนำเชื้อสายพันธุ์ใหม่เข้ามา เราก็ป้องกันตัวเองให้ดีที่สุดค่ะตอนนี้ อัตหิตอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตนช่วงนี้ ร่วมด้วยช่วยกัน คนละไม้คนละมือ ลดการแพร่กระจายเชื้อ วันนี้เราก็ไม่รู้จะมาเมาท์มอยอะไร ว่าจะเมาท์มอยเรื่องทำ YouTube ไม่ได้ออกไปไหนเลย ไม่ได้ทำอะไรเลย ทำแต่อาหาร อ่า ที่เอาลงล่าสุดนะคะ เป็นการแนะนำการทำอาหารง่ายๆ ที่เราทำเองกินเองที่บ้าน ไม่ต้องออกไปข้างนอก ก็อร่อยได้ ก็คือผัดลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นปลานั้นซื้อเซเว่นค่ะ เป็นถุง แล้วเรามาผัดพริกแกง แค่นั้นก็อร่อยแล้วค่ะ เป็นเมนูที่กินง่าย ทำง่าย อร่อยด้วย ช่วงนี้ค่ะ ยุคประหยัด แล้วตามร้านอาหารก็ส่วนมากก็ไม่ค่อยเปิด เราก็ประหยัดด้วย <laughs> แล้วทำ YouTube เราไม่ได้ไปไหนเลยช่วงนี้ ไว้โควิดซาก่อนนะ เดี๋ยวจะไปถ่ายที่สวยๆ หรือถ่ายที่ท่านผู้ชมรอชมให้ดู เออ วันนี้จะเล่าให้ฟัง <laughs> ไปเป็นคน ช่วงเนี้ย หน้าทุเรียน ฤดูกาลทุเรียนเริ่มออกแล้ว เริ่มสุก เริ่มขาย เริ่มเป็นฤดูทุเรียนแล้ว เริ่มต้นแล้วค่ะ ฤดูกาลทุเรียน อร่อยมาก กินได้ทุกพันธุ์ พันธุ์ที่นิยมก็คือหมอนทองที่คนนิยม คุณรู้หรือไม่ว่าทุเรียนในประเทศไทยเนี่ย มีตั้งหกร้อยสายพันธุ์ โห เนี่ยเรากินทุเรียนวันนี้เรากินกินเสร็จไปนั่ง search ดูว่า เอ ทุเรียนในเมืองไทยมันมีกี่สายพันธุ์นะ ลอง search ดูเล่นๆสิ อ้าว ทุเรียนในเมืองไทยมีทั้งหมดหกร้อยสายพันธุ์ทุเรียน โห ไม่เคยรู้เรื่องเลย ตกใจเลย โอ้โห มีเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ หกร้อยสายพันธุ์ แต่มันจะจำแนกออกไปจากพวกทุเรียนก้านยาว ทุเรียนชะนี ทุเรียนหมอนทองเลย มันจะจำแนกออกไปเป็นสายพันธุ์ของมัน แต่ที่ที่เรารู้ๆนะคะ ก็คือที่นิยมก็คือทุเรียนหมอนทอง ทุเรียนก้านยาว ทุเรียนชะนี ทุเรียนเมืองนนท์ ที่เรารู้ๆกัน แล้วแต่คนชอบ แต่ที่นิยมกันเยอะที่สุดก็คือหมอนทอง เราคิดว่าหมอนทองอันดับหนึ่งเลย ที่คนนิยมกินมากๆทุเรียน แล้วทุเรียน มีจะมาเล่าให้ฟังทุเรียนสายพันธุ์ไหนที่แพงที่สุด ทุกคนอาจจะเดาถูก ทุกคนอาจจะรู้อยู่แล้ว แต่เราอยากจะบอก ทุเรียนสายพันธุ์ที่แพงที่สุดมีห้าสายพันธุ์ สายพันธุ์แรกคือทุเรียนเมืองนนท์ ทุเรียนนนท์ ที่ใครๆรู้ว่าปีหนึ่งออกหนึ่งครั้ง แล้วก็ต้นหนึ่งออกไม่กี่ลูก แล้วรสชาติก็อร่อยมาก แต่เราไม่เคยกินเพราะว่ามันแพง เขาบอกว่าทุเรียนนนท์เนี่ยแพงที่สุด มันต้องจองล่วงหน้าเลยนะ ถ้าเป็นดอกเริ่มเป็นลูกเนี่ย เขาบอกว่าต้องเริ่มจองเลย เพราะว่ามันรสชาตินี่มันแตกต่างจากทุเรียนทั่วไป เราไม่เคยกินหรอก อันทุเรียนที่แพงที่สุดอันดับหนึ่งทุเรียนเมืองนนท์นะคะ อันดับสองทุเรียนหลงลับแล เคยได้ยินไหมคะ ทุเรียนหลงลับแล เราเพิ่งอ่านเราเพิ่งจะเคยเจอเพิ่งรู้เนี่ยแหละว่ามีทุเรียนพันธุ์นี้ด้วย แล้วแพงอันดับสองนะ รองจากทุเรียนเมืองนนท์ เป็นทุเรียนปลูกด้วยดินภูเขาไฟจากจังหวัดศรีสะเกษค่ะ อ๋อ ใช่ใช่จำได้แล้ว มีน้อง น้อง น้องที่รู้จักกันอยู่ศรีสะเกษเขาเคยเล่าให้ฟัง เออ เออ ใช่ใช่ใช่ เรื่องทุเรียนนี่แหละ ทุเรียนอ่า หลงลับแลนี่แหละ แต่เขาพูดว่าทุเรียนภูเขาไฟนี่แหละ ใช่ใช่น้อง น้องคนรู้จักกันเขาเคยเล่าให้ฟัง เออ เราไม่รู้จักว่ามันเป็นพันธุ์หลงลับแล ราคาแพงค่ะ กิโลกรัม สามร้อยถึงห้าร้อยบาท เขาจะปลูกที่ดินภูเขาไฟที่จังหวัดศรีสะเกษ มีเฉพาะจังหวัดศรีสะเกษจังหวัดเดียวนะคะ แล้วมาดูอันดับสาม ทุเรียนที่แพงอันดับสาม ทุเรียนป่าละอู ทุเรียนป่าละอู เคยได้ยินไหมคะ ทุเรียนป่าละอู เราก็เพิ่งเคยได้ยินนะ ทุเรียนป่าละอูไม่รู้มันเป็นรสชาติยังไง แต่ว่าลูกทุเรียนก็คงเหมือนเหมือนกับทุเรียนทั่วๆไป แต่ว่า เฮ้ย ใครมาเคาะประตู ฉันปิดแล้วจ้า ล็อกแล้วประตูไม่ต้องมาล็อกเคาะ น่ากลัว เอามาพูดเรื่องทุเรียนต่อค่ะ ทุเรียนที่ราคาแพงอันดับสาม คือทุเรียนป่าละอูนะคะ ทุเรียนป่าละอู เราก็เพิ่งเคยได้ยินนะ เสร็จเราไปนั่งอ่านแล้วก็ศึกษาดู อ๋อ มันเป็นทุเรียนที่ผสมพันธุ์กันระหว่างชะนีกับหมอนทอง มันก็เลยได้เป็นทุเรียนป่าละอู ส่วนมากจะปลูกที่อำเภอหัวหินค่ะ ทางเขาจะทำการเกษตร แล้วก็เขาจะ อ่า ขยายพันธุ์ เนี่ยแพงอันดับสามทุเรียนป่าละอู มาดูที่แพงอันดับสี่นะคะ ทุเรียนพวงมณี แหม ทุกคนรู้จักแน่นอน ตัวเราเองรู้จัก เพราะเราชอบกินพันธุ์นี้มาก ชอบมากยิ่งกว่าทุเรียนพันธุ์หมอนทองอีก คือพวงมณี อันดับสี่นะคะ อันดับสี่ทุเรียนที่แพง อันดับสี่คือพวงมณี พวงมณีมันนี่มันจะเป็นลูกเล็กๆค่ะ ลูกหนึ่งอาจจะไม่ถึงโล หรือลูกบางลูกอาจจะถึงกิโล เนื้อมันจะนิดเดียว เม็ดมันจะใหญ่ ต้องกินตอนที่มันสุก สุกแบบเละนิดนึงแล้วก็ หืม เละนิดนึงแล้วก็อมเข้าไปในปาก แล้วก็ดูดอย่างเงี้ย เนื้อน้อย เนื้อนิดเดียวเอง พวงมณีค่ะ อร่อย เขาจะขายอยู่ประมาณกิโลละ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย บาท พวงมณีนะคะ เป็นทุเรียนที่ตัวเราเองชอบกินมาก ชอบมากกว่าหมอนทอง แล้วทุเรียนพันธุ์ที่แพงอันดับห้า คือตอนนี้นั่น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 ทุเรียนหมอนทองค่ะ เป็นทุเรียนพันธุ์ที่นิยมกันมากๆ ทุเรียนหมอนทอง นิยมคิดว่านิยมอันดับหนึ่งเลยหรือเปล่าไม่รู้ เพราะถามทุกคน บางทุกคนก็บอกว่า อุ้ยหมอนทองอร่อย อุ้ยหมอนทองอร่อย ทุเรียนหมอนทอง ถ้าพูดถึงทุเรียนปุ๊บ ทุกคนจะนึกถึงจันทบุรีทันทีค่ะ คือเป็นแหล่งใหญ่ของทุเรียนที่เขาส่งออกคือทุเรียนจันทบุรี แต่ตอนนี้ปลูกเกือบทุกภาคแล้วค่ะ ทุเรียนหมอนทอง เราก็ชอบเหมือนกันเนื้อเยอะอร่อย แต่ที่อันดับหนึ่งในใจก็คือทุเรียน ทุเรียนอะไรวะ ลืมแล้วเห็นไหม ทุเรียนพวงมณี อร่อยมาก นะคะ นี่มาช่วงนี้หน้าทุเรียนมาเมาท์มอยกันเรื่องทุเรียนซะหน่อย ทุเรียนราคาแพงที่สุดในเมืองไทย อันดับหนึ่งทุเรียนเมืองนนท์ อันดับสองทุเรียนหลงลับแล อันดับสามทุเรียนป่าละอู อันดับสี่ทุเรียนพวงมณี อันดับห้าทุเรียนหมอนทอง ใครชอบ อ่า พันธุ์ไหนก็เริ่มหาเลือกซื้อกินกันได้นะคะ ตอนนี้ทุเรียนเริ่มออกแล้ว รสชาติมันก็ต่างกันค่ะ แล้วเรามาดูว่าทุเรียนที่คนไทยที่เห็นเห็นกัน ที่เรารู้รู้จักกันอ่ะ มันจะมีทุเรียนอะไรบ้าง ทุเรียนก้านยาว มีไม่เยอะค่ะ ทุเรียนก้านยาวก็นิยมเหมือนกัน แต่มันจะมีไม่เยอะเหมือนทุเรียนหมอนทอง ทุเรียนชะนี เหมือนทุเรียนทั่วๆไป ทุเรียนก้านยาว แล้วก็อันดับสองก็ทุเรียนหมอนทองที่ได้เอ่ยมาว่าเป็นที่นิยมของหลายๆคน เพราะว่ารสชาติมันอร่อยมาก แล้วก็เขาปลูกกันเยอะ อันดับสามก็คือทุเรียนชะนี ทุเรียนชะนีเนี่ย กลิ่นมันเนี่ยโห กลิ่นตลบอบอวนถ้ามันได้สุกนะคะ กลิ่นฉุนมาก ทุเรียนชะนี แต่สีเนื้อสีมันจะออกเหลืองทอง จะคล้ายๆเนื้อทุเรียนพวงมณี อันนั้นก็อร่อยค่ะ ทุเรียนชะนีเนี่ยต้องกินตอนมันสุก ถ้ากรอบนอกนุ่มใน มันจะรสชาติไม่ค่อยหวาน แล้วแต่คนชอบนะคะ ส่วนตัวเราเนี่ยชอบให้สุกนิดนึง ให้เละนิดนึง โอ้ยอร่อยชะนี ทุเรียนป่าละอูที่พูดไปนะคะ ที่มีราคาแพงอันดับสามน่ะ เป็นทุเรียนที่คนนิยมมาก แต่มันเป็นทุเรียนที่พันธุ์เขาผสมขึ้นมาระหว่างหมอนทองกับชะนี มันก็เลยหากินยากนิดนึง ที่แล้วทุเรียนที่เขาให้ความสนใจว่ามันราคาแพงสุดก็คือเนี่ยแหละค่ะ ทุเรียนเมืองนนท์ต้องจองล่วงหน้าเป็นปีๆ ราคาแพง ส่วนมาก พวกเรารากหญ้านี่ไม่ค่อยได้กินหรอกค่ะ ส่วนมากจะเป็นคนมีกระตังซะหน่อย จะได้กิน เพราะลูกหนึ่งหลายพัน ไม่เป็นไรเราก็กินตามเรามีนะคะ เราพอซื้อกินได้ราคาไหนเราก็ซื้อราคานั้น แต่ตอนนี้ทุเรียนเริ่มออกแล้วค่ะ พากันเลือกซื้อเลือกหากันได้เลย แล้วทุเรียนทางใต้ก็เยอะมาก อยู่ชุมพร ก็เยอะ ทุเรียนอร่อย ชุมพรสุราษฎร์ อร่อยมาก ชุมพร สุราษฎร์ นคร พอมันออกมา มันจะออกมาเยอะมาก ออกมาพร้อมๆกัน อร่อยค่ะ ทุเรียน จะขายตามข้างทางอ่ะ สุราษฎร์ไปชุมพรอ่ะ จะขายเยอะมาก ช่วงหน้าทุเรียน ไม่ใช่เดือนนี้ ทุเรียนจันทบุรีฝั่งนู้นอ่ะ จะออกก่อน แล้วทุเรียนทางใต้เนี่ยจะออกทีหลัง จะออกทีหลังกันประมาณ สองสาม เดือน นี่เรามาเมาท์มอยเรื่องทุเรียนกันนะคะวันนี้ ทุเรียนในประเทศไทยมีทั้งหมด หกร้อย สายพันธุ์ แล้วก็มีทุเรียนสายพันธุ์ที่แพงที่สุดอยู่ ห้า สายพันธุ์ แล้วทุเรียนที่เป็นที่นิยมกันเยอะๆมี เจ็ด สายพันธุ์ ถ้าใครฟังตั้งแต่ตอนต้นมาจะรู้ค่ะ ว่ามีสายพันธุ์ไหนบ้าง ทุเรียนกินเยอะทุกคนกลัวอ้วน แต่กินในปริมาณที่จำกัด มันไม่ทำให้อ้วนนะคะ มันจะทำให้อร่อย <laughs> เคยเข้าไปศึกษาค่ะ ที่เขาบอกว่ากินทุเรียนไม่อ้วน ใช่ เรากินในปริมาณที่พอเหมาะกับร่างกายเรา มันจะไม่ทำให้อ้วน แต่ถ้าเรากินเกินขนาด เกินปริมาณ มันก็จะมีน้ำตาลในเลือดทำให้เราอ้วนได้ นี่นะคะ มีสาระเรื่องทุเรียนมาเม้าท์มอยกัน ไม่มีอะไรมากวันนี้ ว่าถ้า ถ้ามีอะไรดีๆก็จะมาเล่าให้ฟังอีก เหตุบ้านการเมืองสถานการณ์ตอนนี้ สถานการณ์ตอนนี้โควิดระบาดทั่วเมืองไทย และทุกคนต้อง work at home กักตัวก่อนออกจากบ้านใส่หน้ากาก ใส่แมส หลีกเลี่ยงที่สาธารณะ ที่ชุมชน เนี่ยค่ะ ไม่มีอะไรมาก เราก็ให้ความร่วมมือเพื่อ เพื่อตัวเอง เพื่อคนในครอบครัว เพื่อสังคม นะคะ ไม่มีอะไรมาก พรุ่งนี้อาจจะมาเม้าท์มอยเรื่องอะไรเอ่ย เรื่องอาหารการกินประโยชน์ของอาหารบางชนิด ก็เหมือนวันนี้เรามาเม้าท์มอยเรื่องทุเรียน พรุ่งนี้อาจจะเม้าท์มอยเรื่องอะไรดีนะ เดี๋ยวไปดูก่อนนะ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง บางทีต้องเข้าไปอ่านค่ะ บางทีนั่งๆอยู่ เข้าไป search ดูนู่นดูนี่ โอ้เพลิน ช่วงนี้ว่าง นี่แหละค่ะ จะได้มานั่งเม้าท์มอยกัน สัพเพเหระ วันนี้ได้เรื่องทุเรียน เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ พรุ่งนี้เจอกัน สองทุ่ม คิดว่าคงไม่ติดภารกิจไปไหนแล้ว เพราะว่าพรุ่งนี้ เออ พรุ่งนี้ไม่ได้ไปไหน ไม่ได้ติดภารกิจไปไหน อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มีให้ค่ะ อยากเห็นวิธีการทำอาหารย้อนกลับไปดูได้นะคะ มันจะมีเคล็ดลับในนั้น อยากดูว่าตัวเราไปไหนบ้าง ตัวพี่ไปเที่ยวไปไหนมาบ้าง แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวบางทีพวกคุณคุณอาจจะไม่เคยไป พวกคุณก็เข้าไปดู มันมีการเดินทางแนะนำอะไรเล็กๆน้อยๆอยู่ตรงนั้นนะคะ ก็คือเข้าไปชมได้ ขอบคุณนะคะ ไปแล้วนะ พรุ่งนี้เจอกันสองทุ่มนะคะ อย่าลืมกดติดตาม เฮ้ย ตาลวะ <laughs> อย่าลืมกดติดตามช่อง AllofNeng ชอบกินชอบเที่ยวนะคะ กดติดตามไว้นะ แล้วมาเมาท์มอยกัน ไลฟ์สดสองทุ่ม พรุ่งนี้เจอกันนะคะ เดี๋ยวมาเมาท์มอยเรื่องประโยชน์ของอาหารบางชนิดให้ฟังอีก บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ